I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
วันนี้เราจะพามาดู 2020 แต่งกันนะฮะ ตัวเตี้ยกับตัวสูงสีเทาแลมโบกับอ้วนจูนเนอร์ เริ่มจากคันนี้ก่อนเลยฮะ คันนี้ทำเสร็จแล้วเป็น 1.9 2020 นะฮะ สีเทาแลมโบแต่คันนี้แปลงหน้ามาแล้วดู อันนี้เขาเรียกหน้า MU-X ตัวใหม่ถูกป่ะ คันนี้โจทย์ยากมากเลย เพราะว่าแปลงหน้ามาแล้วเราก็ลืมดู เราก็จัดชุดอินเตอร์ 2020 มา คราวนี้พอมาเสร็จเนี่ยมันจะติดคานหมดเลย ก็เลยต้องขึ้นสดเลยทำอินเตอร์ขึ้นสดแล้วก็ทรงประมาณนี้อ่ะลองมองดูโหดๆนี่รถออกมาใส่อินเตอร์เลยนะโหดปะ
อืม
ดูดิพอใส่อินเตอร์ปุ๊บมันจะดูโล่งจะดูเงาๆนี่เป็นงานไดนะครับ สิ่งที่ทำลงไปนะฮะหน้าห้องเครื่องก็จะมีนี่ อุด EGR ท่อน้ำวน ท่อวนน้ำไอระบาย
แล้ว
สายระบาย
ค่อยแผ่น
ชุดกระป๋อง ตัวนี้นะแข็งแรงมากดูดิ ดันไม่เข้าเลยคุณลองไปกดขากระป๋องคุณดูก่อนว่าดันเข้าไหม เห็นปะ เนี่ยดันไม่เข้าเลยขาแข็งแรงมากหนา3 มิล มิลลิ่งสวยงาม หน้าห้องเครื่องก็จะประมาณนี้ ส่วนในรถก็จะมีกล่อง remap คันเร่งเดี๋ยวไปดูกันว่า step ประมาณนี้วิ่งกันมาไหนแต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะจูน ได้เต็มๆเพราะว่าคลัตช์น่าจะ
ลื่นก่อน
เพราะว่ามันยังไม่ได้ run-in ไงยังไงต้อง run-in ก่อน เจ๋ง แอร์โฟร์ 4หน่อยด่วนเลย อ่ะต่อที่คันนี้เลยนะฮะ อะไรนะ โอ้โหไอ้จัดพูดตั้งนานแอร์โฟร์ 4ด่วนเลยแล้วดูทำหน้าเหวอเลย คันนี้เพิ่งมาเมื่อกี้มาจากอะไรนะชลบุรี เอามาทิ้งไว้ คันนี้ตอนแรกเขาเห็นคันนี้เขาบอกว่าเอาเหมือนคันนี้เลย ผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นมันต้อง อะไรนะ เอ้ยแต่เขาบอกว่าอยากใส่ปลั๊กตรงรุ่น
อืม
กูเลยบอกว่าถ้าปลั๊กตรงรุ่นน่ะมันจะดูรก ถ้างั้นถ้าจะใส่ปลั๊กตรงรุ่นน่ะ ไม่ต้องใส่อินเตอร์ดีกว่าเพราะว่าถ้าใส่ปลั๊กตรงรุ่นน่ะมันเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากเดิมๆก่อนอะไรแบบเนี้ย ก็เลยบอกเขาว่ายังไม่ต้องใส่อินเตอร์ดีกว่าเขาบอกโอเคงั้นยังไม่ต้องใส่อินเตอร์ใส่เป็นปลั๊กตรงรุ่นกล่อง remap กระป๋อง แล้วก็ใส่ระบายแค่นี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยว โอกาสหน้าค่อยเปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนอินเตอร์ก็ว่ากันไปคันนี้ทิ้งไว้พรุ่งนี้วันอาทิตย์วันหยุดด้วยมารับวันจันทร์จริงๆคันนี้ใช้เวลาทำเต็มๆประมาณ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็จบแล้ว ใส่เลย นั่นแหละแต่ว่าเขาดันมากี่โมงล่ะ 2-3 ทุ่มแล้วแล้วก็มาทิ้งไว้ไงแล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วย ก็เลยเดี๋ยววันจันทร์มารับมาจากชลบุรีเขามีรถมาอีกคันหนึ่ง โอเค มาพร้อมจูนกันนี้ เรียบร้อยยังเรียบร้อย น้ำมันรูรัดไอ้เจ๋ง
ไม่จะก็จะหาเหน็บนี่ไง
พี่ดูคันเร่ง4,900ให้ด้วยดิคันนี้จะใส่4,900
คันไหน
คันนี้
ออนิวหมดเลย49เหรอ เอาหนวดกุ้งมารัดหน่อย ตางหนวดกุ้งมารัดนี่หน่อยครับหนวดกุ้งมารัดนี่หน่อยตัวหนึ่ง ตามมารัดหนวดกุ้งหน่อย โอเคเดี๋ยวเจอกันทีในรถเลยไป เย็ดเคใหม่จริงว่ะ
อืม
ดูถุงดิ ใส่คันเร่งไฟฟ้าตัวแพงด้วยนะครับนี่ คันเร่งไฟฟ้าตัวแพงนี่สามารถตั้งค่าเดินหอบได้ ตั้งค่าเดินเบาได้ ชอบมากตัวนี้บอกเลย เพราะว่ามันทำ เขาเรียกว่าไง มันทำแบบพวกฟังก์ชันเดินหอบทำอะไรโดยที่มันไม่ต้องไปยุ่งกับ remap อะ เบาลง ตัวท็อปออกมาเนี่ย
อืม
โอเคโคตรสุด
เราเกือบท็อป
เกือบท็อปเหรอ
มันต้องมีแอร์มันตัวเตี้ยมีแอร์ตัววะผมไม่รู้
ไป ไม่รู้ว่ะ ใหม่สุดๆ เอาไปแจไปตั้งบูธไหมไม่ต้องเอาบูธตั้งแล้ว โอเค ปรับไฟก่อน ไม่มัน อ่ะต่อตรงเมื่อกี้ดีกว่า อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองจูนกันแต่คงจะจูนอะไรไม่ได้เยอะนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกรถมัน
ใหม่
ใหม่อ่ะพอมันใหม่ปุ๊บเนี่ยมันก็ คลัตช์เนี่ยมันยังไม่ได้ run-in มันก็มีโอกาสลื่นได้ คันนี้แต่งออกแนวเหมือนรถไอ้นี่นะคามิยา
อืมใช่แล้ว
ใช่ป่ะรถเทาแลมโบล้อขาวแล้วก็เป็นล้อแบบลายแบบเหมือนล้อโฟมมายางโฟมคามิยาเลยอ่ะ อันนี้เป็นล้อคอสมิก เรียกคอสมิกใช่ป่ะ
คอมิก
คอสมิกคอสมิก กูไม่อยากเชื่อมึงละ
คอมิกคอมิก
เรดิโอมึงอ่ะ
เอาผมไม่ชัวร์นะผมบอกในคลิปว่าผมไม่ชัวร์นะผมบอกแล้ว
มึงก็ไปย้อนดูอ่ะ
เออไม่ผมจำได้เวลาผมไม่มั่นใจอะไรผมจะบอกก่อนเดี๋ยวผมโดนด่า
แล้วมึงรู้จักว่ารันเวย์คืออะไร
<laughs> Take off
อ่ะเออ take off อะ
<laughs>
take off คืออะไร
take off ก็บินขึ้นไง
แล้วจริงๆแล้วมันคืออะไร
อะไรอะ
ที่เจ๋งบอกอ่ะ
landing
คืออะไรวะวันนั้นที่มันผิดอะไร
landing ก็ลงไง
แล้วมันบอกว่ามันเป็นอะไร
ผมพูดว่าอะไรจำไม่ได้ว่ะวันนั้นอะ
ใครจำได้ไหมที่เจ๋งเคยพูดอ่ะ คือถ้าไม่เก่งไม่รู้ อย่าฟอร์มรู้แค่นั้นเอง ไป เดี๋ยวลองเหยียบแบบยังไม่ต้องจูนดูก่อนดีกว่า คันนี้ใส่เป็นวัดบูธอะไรวะเนี่ย R4
โอ้
R4 นะฮะ กับขาอ้วนจูเนอร์ วัดบูธเราจะมีเกรด หลายเกรดนะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่ไม่ถึงพัน แต่ว่าไม่ค่อยได้ขายหรอกเอาไว้ตั้งโชว์ เพราะแค่ตั้งโชว์แม่งก็รั่วแล้ว
ใช่
ลูกค้าเลยจะไม่ค่อยซื้อกัน ส่วนขยับขึ้นมาหน่อยพันกว่าบาท พร้อมติดตั้งพร้อมขาอ้วนจูเนอร์เนี่ยก็อยู่ที่พันกว่าบาทก็คือเป็นตัวไอ้ R4 ส่วนขยับขึ้นมาหน่อยเป็น PPRC แท้เลยนะฮะ ตอนนั้นอยู่ 3,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท
เก้า
2,000 กว่าบาท มีหลายตัว มีหลายขาให้เลือก มีทั้งหน้าเงินหน้าทอง เอาไปลองเหยียบดูก่อน ดูบูธด้วย โอเค เหมือนเราจะต้องปิดกระจกเสียงมันตรงหูปิดแมสปิดกระจกก่อน รำคาญในถุงเฮียเนี่ย ไอ้สัตว์ สะกิดกูเป็นญาติเลย
แม่งโคตรดังอะดังกว่าเสียงพูดอีก
อ่ะ ก็วิ่งดีนะ
อืม
เปิดคันเร่งยัง ไป ว้าวว้าวว้าวกูเท่าไหร่วะน่ะ
20นิดนิด21
จะเริ่มจุดแล้วนะ อ่ะ ขอดูอีกที เกียร์สามไปเดี๋ยวจะดูแรงดัน ระวังรถจอดซ้าย ไป แรงดันอยู่ 3.0 นะฮะ รถเดิมๆ 2.8 โอเค
นี่ remap อย่างเดียวนะใช่ปะ
Remap ปลด อย่าใช้คำว่า remap อย่างเดียว
เนี่ย
บางคนบอกว่า เฮ้ย ผม remap กับจูนกล่องที่พี่อ้วนมา ทำไมปิดกล่องแล้ว remap มันไม่แรงเท่าของเพื่อนที่ผมไป remap มาเลย
อืม
คือไอ้ที่เพื่อนไป remap ที่อื่นมาเนี่ย มันเป็น remap จูนทุกอย่าง
อ่า
แต่ถ้าที่ผมทำเนี่ย เวลาผม remap คู่กับกล่องเนี่ย ผมก็จะจูนเป็นแบบที่มัน ปลด อะไรที่กล่องทำไม่ได้ก็จะเป็นแบบนั้น ไม่ใช่ว่าจูนทุกอย่างใน remap แล้วมาเอากล่องมาเก็บรายละเอียดแบบนั้นไม่ใช่ ผมจะแยกกันชัดเจน อ่ะ อันนี้เป็นโหมดหนึ่ง ไป แรงดันมาแล้ว 3.5 เดินดี บูทเท่าไหร่
ลื่นลื่นครับ
อ่ะ บูทเท่าไหร่เมื่อกี้
ประมาณ25
อ่ะ เหยียบไปอีกทีหนึ่ง ไป กดไป ลื่นเหรอ เอามันยังใหม่อยู่อ่ะ ยกหน่อย ยกแล้วก็ไป ไป ยกก่อน ยกก่อน โถ มึงก็บอกให้ยก ยก มึงก็ยังจะ เฮ้ย
ไม่ ไปไม่ได้
กูบอกให้ยก มึงอย่าไปเหยียบ ถ้ามันลื่นไปแล้วทีนึงอ่ะ มันจะ ไปต่อยากเลย ยกพักนึงเลย แล้วค่อยๆตอดเบาๆ แล้วค่อยไป ธรรมดาแหละโหจูนดีด้วย
แรงไง
คือ step นี้เราเซตมาแล้วว่าสำหรับรถเดิมๆที่อยากสุดอ่ะก็โหนี่ถือว่าสุดในรถเดิมแล้วนะ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนี่โหมด2แล้ว ไป ค่อยๆเติมไปอีกเติมไปทีนี้ทีนี้กดเต็ม กดเท่าไหร่
21
ฮะ
21
น้อยยังวะ
แต่แรงนะ พันพอดีนะ
เดี๋ยวต้องบอกเขาว่า run-in ก่อนอ่ะขับธรรมดาก่อนใช้แค่โหมด1หรือปิดกล่องก็พอ run-in ให้ได้สัก 5,000 ถึง 10,000 โลก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยตั้ง boost มาอีกทีนึง เพราะว่าไม่กล้าซัดต่อเนื่องตั้งให้เลยอ่ะ ไม่งั้นลื่นแน่นอนไม่ได้ขับเลยอ่ะต้องเปลี่ยนคลัตช์เลยอ่ะอารมณ์อ่ะ
ใช่ แล้วดูทรงพี่เขาน่าจะเท้าหนักอยู่
น่าจะตีหนัก อ่ะค่อยๆตอดไปกดได้นะเกือบเต็มไปเลย ไป ไม่ได้เลย ไปตอดไม่ได้เลยไปฟืด อ๋อ25เองมั้งไม่ถึง
ไม่ถึง อ่ะแล้วเขาเบรกทำไมขนาดนี้
คิดดูดิขนาดบูท25ยังคัดยังไปอ่ะ แล้วถ้าเป็นบูทที่เราเซตไว้ประมาณ28 ถึง 30อ่ะไม่รอด
ไม่เหลือ
ให้เราบูทตั้งหน่อยก็ได้มั้งเดี๋ยวลองปิดกล่องดูดิอ่ะเหยียบไป เดี๋ยวบูทหน่อย
20
ฮะ
20
น้อยยังวะ แต่วิ่งดีนะ
วิ่งดี แรงเลย
ให้เขา run-in ก่อนดีกว่า หรือว่าบูทตัวนี้มันแข็งวะ
ไม่รู้
ให้เขา run-in ก่อนดีกว่าแล้วคันหายเลื่อนแล้วก็จะได้เห็นชัดๆ แต่ความรู้สึกไม่ใช่20อ่ะความรู้สึกมันฟ้องมันแรงกว่า
มันแรงกว่า
เดี๋ยววันที่มันตั้งบูธก็เดี๋ยวใส่วัดบูธ2ตัวแล้วก็ดูเทียบเลยว่าตรงหรือเปล่า เห็นไปเลยตรงไม่ตรงเพี้ยนไม่เพี้ยน
ดีนะชะลอ แม่งโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้
โอเค คันนี้ออกมาไม่กี่วันแต่คันนู้นออกมาไม่กี่ชั่วโมง
อืม เออเมื่อวาน
แต่เดี๋ยววันที่2ในวันจันทร์เนี่ยพรุ่งนี้วันหยุดแล้วก็อีกวันหนึ่งวันจันทร์เนี่ย คือยังไม่ออกจากศูนย์เลยเซลล์มาให้อีกแล้วนัดกันไว้แล้ว
อืม
เดี๋ยวเขารีบมา วันที่2น่าจะงานเยอะอยู่ โอเคนะก็ step นี้ก็เป็น step แนะนำสำหรับ 1.9 เครื่อง 1,900 เนี่ยแนะนำเลยประมาณนี้ มีกระโปรงกระป๋องด้วยจะดีกว่า โอเค เดี๋ยวจะมีทีเด็ดครับเดี๋ยวจะมีฟอร์ด ฟอร์ดไม่ใช่อะไรนะฟอร์ดแก๊ส
อืม
ปาเจโร่เปลี่ยนโบ คันนี้ที่บอก นี่คือที่ทิ้งไว้ทั้งหมด โอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้